สวัสดีครับ วันนี้รถ มีอาการครับรถมีอาการพัดลมแอร์ไม่ออกครับ นี่ครับเปิดเบอร์ 1เบอร์ 2เบอร์ 3เบอร์ 4ลมไม่ออกครับแอร์ไม่เย็นร้อน มาดูปัญหากันครับ ปัญหา เป็นที่โบเวอร์ครับ โบเวอร์อยู่ด้านล่าง โบเวอร์พัดลมแอร์ครับเดี๋ยวผมเอาให้ดู จะเปลี่ยนยังไงครับ นี่ครับโบเวอร์ตรงนี้ มีน็อตทั้งหมด3ตัวกับปลั๊กตัวหนึ่งครับ เดี๋ยวมาถอดดูอาการกันครับ ว่า โบเวอร์พัดลมแอร์ตัวนี้จะเสียหรือเปล่าครับ นี่ครับ พัดลม โบเวอร์หลังจากที่เราถอดออกมาเช็คครับ เราเปิดแอร์ที่ เกียร์ 4เกียร์ 4ครับเปิด เกียร์ 4นี่ครับ พัดลมไม่หมุนครับต้องจับหมุน นี่ครับ โบเวอร์เสียครับ เดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนกันครับซื้ออะไรมาจากร้านอะไรครับ ซื้อมาเรียบร้อยเดี๋ยวจะมาเปลี่ยนด้วยตนเองครับ ครับ
ห้องพิเศษ
เป็นอะไหล่ตัวใหม่ที่สั่งซื้อมาจากร้านอะไหล่ครับ เราสามารถเอามาเปลี่ยนเองได้ เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนเรามาเช็คดูครับ ประกอบง่ายๆครับ แค่เอาปลั๊กประกอบต่อเข้ากับ ตัวที่เราซื้อมาใหม่ นี่ครับประกอบตัวใหม่เข้าไปแล้วครับ หมุนติ้วเลยครับนี่ เรียบร้อยครับเดี๋ยวประกอบกลับเข้าเดี๋ยวมาเช็คดูกัน หลังจากที่เราประกอบ โบเวอร์แอร์ตัวใหม่เสร็จเข้าไปแล้วครับ เดี๋ยวมาดูกันครับมา test กัน ตอนนี้ อยู่ที่เกียร์ 0ครับ เกียร์ 1เกียร์ 2เกียร์ 3เกียร์ 4เรียบร้อยครับ การเปลี่ยนโบเวอร์พัดลมแอร์ด้วยตนเองครับ สั่งอะไรมาจากร้านอะไรหรือว่าใน Shopee Lazada ก็ได้ครับ เปลี่ยนด้วยตนเองใช้เวลาไม่นานครับ ขอบคุณสำหรับการ